ครสั้นเรื่องลาวาถล่มเมืองไปรับชมกันเลย <laughs> ไปรับชมกันเลย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ลาวาถล่มเมืองอ่ะทำยังไงดีนะ โดดลงไปก็ไม่ได้อ่ะมันร้อน ช่วยด้วยฉันติดอยู่บนนี้ ช่วยหนูด้วยพวกหนูติดอยู่บนหลังคา ทำยังไงดีอะโมเดล หนูนึกออกแล้วเราโทรหาดับเพลิงกันไหม โอเคโอเค ตืดตืดพ่อกับแม่จะรู้ไหมเนี่ยว่าบ้านเรามีลาวาเนี่ยตืดตืดตืด ฮัลโหลค่ะใช่คุณดับเพลิงไหมคะใช่ครับใช่ครับพอดีมีอะไรเหรอครับ พอดี ลาวาท่วมเมืองค่ะ อยู่ที่เมืองซากุระใช่ไหมครับรู้ได้ไงคะ ผมก็อยู่เมืองเดียวกับคุณครับผมกำลังหาทางช่วยอยู่ ตอนนี้รถ อยู่บนถนนไม่ได้นะครับมันจะไฟไหม้ลุกเดี๋ยวผมขอเป็นเฮลิคอปเตอร์แทนนะครับอยู่ที่ตรงไหนเหรอครับ หนูอยู่บนหลังคาค่ะ หลังคาก็มีหลายหลังคา หลังคาไหน หลังคาในเมืองซากุระค่ะ ซอยอะไร ซอยตลาดภูสองมั้ง แล้วก็หลังคาสีเขียวชั้นหนึ่งอะค่ะหนูติดอยู่บนนั้นนะคะ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะรีบไป ค่ะ ไม่เคยได้ยินตลาดภูสอง ไม่เคยได้ยินจริงๆอะ ลองขี่ลงไปดูแล้วกัน ตลาดภูสองเหรอ เชิญ ออกตัวแล้ว อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย ดูไฟเซ่แล้วตรงนั้นสิ12นี่ไงตลาดภูสอง ใกล้นิดเดียวทำไมต้องโทรด้วยเนี่ย หลังคาสีเขียวนั่นไงหลังคาเขียว มีชั้นเดียวนี่ 100% เดี๋ยวขอจอดบนหลังคาเลยละกันนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย นั่นใช่ไหม พี่มาแล้วเด็กๆ เอ้า เฮ้ย ระวังมันร้อน มันร้อน แล้วจะลงไปทำไมอุ้ย มา โอ้ย จะลงไปยังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยโมเดลเอ้ย นั่นแหละ ทีละคน ทีละคนแล้วกันนะ เดี๋ยว ขอบรรทุกพี่ก่อนแล้วกัน ทำไงดีล่ะ เฮ้ย รู้ละ ใช้วิชานินจาที่เราเรียนมา นี่ มาแล้ว ฉลาดนิดนึงนะครับ มาอยู่บนนี้ก่อนนะ เดี๋ยว ขึ้นบน เดี๋ยวไปจอดตรงนั้นแล้วกัน เดี๋ยวจอดตรงนี้แหละ ไปที่เดิม จึ๊บ มาโมเดล พี่รู้จักชื่อหนูได้ไง ก็คนจังหวัดเดียวกันนี่ จะรู้จัก ได้ ไม่รู้จักได้อย่างไร พี่เคยดูช่องหนูด้วย เฮ้ย เดี๋ยวพี่ต้องไปช่วยคนอีกมากมาย ไป เดี๋ยวไปอยู่ที่สูงๆก่อนนะเด็กๆ ที่สูงๆเหรอ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่มา ส่งตรงนี้ เดี๋ยวพี่ไปช่วยคนอื่นก่อน เพราะว่าทุกที่มันลาวาไปหมดแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะเด็กๆ มาเลย พี่ต้องไปช่วยเหลือคนอีกมากมาย ออกไปจากใบพัดก่อน เพราะเดี๋ยวโดนบาดคอ ก็เสียชีวิตได้เลยนะ ระวังกันด้วยเด็กๆ ช่วยด้วยค่ะ ฉันติดอยู่บนนี้ เอ้ยนั่นเสียง ต้องตามหาเสียง เดี๋ยว เฮ้ยป้า ป้าไปเดินท่ามกลางลาวาไม่ร้อนหน่อยเหรอป้า ต้องจอด อุ้ยป้าสองคนเลย มาครับป้า รู้สึกว่ามันร้อนยังไงไม่ทราบนะ ป้าไม่เห็นหรอครับ มา ขึ้นก่อนครับ ป้าไม่ร้อนหน่อยเหรอคะผมถามจริง ก็มันร้อนอยู่นะจ๊ะแต่มันคืออะไรเหรอแดงๆเนี่ยป้าคิดว่าน้ำแดง ลาวาป้าอยู่มาตั้งหลายปีแล้วป้ายังไม่รู้จักเหรอครับลาวานะ ลาวาคืออะไรล่ะ ก็คือแบบสิ่งที่ไหลออกมาเป็นน้ำแดงนั่นแหละครับแต่มันจะร้อนที่ภูเขาไฟทะลุอะครับ โอ้ โอเคโอเคขอบใจมากจ้ะหลาน เดี๋ยวผมมาส่งตรงนี้ก่อนละครับเดี๋ยวผม เพราะเดี๋ยวจะต้องสร้างบ้านกันแล้วนะครับตรงนี้เพราะว่า ประชากร ถูกไฟ เดี๋ยวแบบ ทุกคนจะไม่ปลอดภัยกันนะครับ มาอยู่กับเด็กๆเลี้ยงเด็กๆก่อน ผม ภูมิใจจังเลย ทุกคนไปอยู่ตรงร่มก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะช่วยดับไฟ มาก่อนครับ ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ดับไฟให้ ไปช่วยเหลือคนต่อดีกว่า โอ้ยช่วยด้วยใครได้ยินฉันไหมช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย เหมือนได้ยินเสียงเอ๊ะ อ้าว ปีนั่นได้ไง ทุกคนหลบไปก่อน นี่คือที่จอดฮี โอ้ นั่นไงเห็นคนแล้วเนี่ย เห็นแค่นิดเดียวติดอยู่บนหลังคา ต้องลงจอดหน่อย นั่นไง อุ้ยขอโทษนะครับ โอ๊ย เฮ้ยใบพัดนี่ก็ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็เมื่อกี้คุณเอาใบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยใบเฮลิคอปเตอร์เนี่ย เกือบฉันเกือบหัวขาดเนี่ยอุ้ยป้าเจ๊อะไรเนี่ยเจ๊ต้องฉายาเจ๊ว่าเจ๊เดินบนถนนไหมเนี่ย มาขึ้นมาก่อน แต่ละคน ไม่รู้เลยเหรอว่าตอนเนี้ยลาวาเนี่ย โอ้เราท่วมเยอะมากเลยนะเนี่ย ไปอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว คนปลอดภัยหมดแล้วเดี๋ยวผมจะรีบ รดน้ำให้เลย ปลอดภัยหมดแล้วไป เดี๋ยวผมไปเอารถดับเพลิงก่อน รถดับเพลิง ทำไมเมืองซากุระฝั่งนี้ไม่ท่วมล่ะ มันชักจะแปลกๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตรงนี้มีไม้กั้นอยู่นี่นาลืมไปเลย นั่นไง พร้อมดับไฟแล้ว นี่โอ้โหย นี่เลย17 ชั่วโมงผ่านไป กว่าจะหมดนี่เที่ยงอีกวันหนึ่งแล้วนะเนี่ย คนบนนั้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องไปรับหน่อย ไปรับด้วยนี้ได้ เพราะไฟหมดแล้ว โชคดีจังเลย ไฟ ลาวาท่วมนี่ก็ออกเสียงอะไรเนี่ย ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วครับ นี่ฉันรอตั้งนานนะเนี่ย อย่าบ่นเลยครับ ดูสิครับ ฉันรอตั้งนานแล้ว ตอนตี 5ฉันก็ตื่นขึ้นมา แล้วมาดูตรงเนี้ย กว่าจะได้กับลูกไปหาบ้านฉัน ไปหาลูกไปหาแฟนฉัน อย่าบ่นเลยครับคุณป้าผมไม่อยากฟังละ ทุกคนปลอดภัยแล้วนะครับ ไปอยู่บ้านได้ครับ กลับบ้านได้เลยครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> เอาใหม่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บมั่ว <laughs> ผมขอตัว ไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ ไปดีกว่า